นี่คือเพลี้ยไก่แจ้นะคะ เพลี้ยไก่แจ้เป็นแมลงชนิดหนึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญของทุเรียนเลยค่ะ ที่สวนของเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะ โชคดีที่เรายังไม่ได้เอาทุเรียนยาวลิ้นจี่ที่เราสั่งมาไปปลูกนะคะ ไม่งั้นแย่แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปปลูกแล้วมีการระบาดนะจะไปทั้งสวนเลยนะคะทำให้ทุเรียนเราเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นระยะตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้นะคะ จะดูดน้ำเลี้ยงโดยเฉพาะที่ใบอ่อนนะคะทำให้ใบอ่อนเป็นจุดเหลืองไม่เจริญเติบโต แล้วก็ใบหยิกงอแล้วก็ร่วงในที่สุดนะคะ วิธีการกำจัดของเรานะคะ เราจะไม่ใช้ยานะคะ เราจะใช้บิเวอเรียเมทัลไลเซียมนะคะบิเวอเรียเป็นเชื้อราขาวนะคะเพื่อนๆ โดยเชื้อราขาวตัวนี้นะคะ จะเข้าไปอยู่ในตัวแมลง แล้วก็จะกินโปรตีนในตัวแมลงเป็นอาหารทำให้แมลงขาดอาหารแล้วก็ตายในที่สุดนะคะ บิเวอเรียนะคะ ใช้ได้ทั้งแมลงที่กัดกินใบและแมลงที่ดูดน้ำเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อคนแน่นอนค่ะ